วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบนะครับ แล้วก็มีดอกกลิ่นหอมนะครับไม้นี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของพวกไม้ไทยนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นลำดวนนะครับด้านหลังผมนี่คือต้นลำดวนนะครับ ในหนังสือของผมนะครับ ผมก็จะระบุไว้นะครับว่าระยะห่างของการปลูกต้นไม้ชนิดนั้นห่างจากตัวบ้านหรือแนวรั้วประมาณกี่เมตรนะครับ แต่นะครับบางครั้งนะครับอย่างต้นนี้นะครับคือต้นลำดวนนะครับระยะห่างนะครับจากแนวหลังคาบ้านนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ นะครับ3 เมตรนะครับอยู่ที่ 3 เมตร ถ้าคนกลัวว่าถ้าหากปลูกต้นไม้นะครับ ว่ากลัวว่าต้นไม้จะโตขึ้นกลัวกิ่งอะไรจะเข้าบ้านนะครับดังนั้นผมอยากจะแนะนำว่าการซื้อต้นไม้นะครับ มาปลูกเองที่บ้านหากเป็นไม้ให้ร่มเงานะครับ เราก็ซื้อนะครับ ไซส์ประมาณนะครับ ประมาณที่ผมปลูกเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 นิ้วสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ ซึ่งไม้ขนาดนี้เรานำมาปลูกเนี่ยเวลาเขาเจริญเติบโตนะครับ เรานะครับ สามารถนะครับที่จะควบคุมทรงพุ่มของเขาได้ เพราะว่าเราปลูกเขาตั้งแต่ยังสาวนะครับไม้ล้อมเนี่ยมันจะมีขนาดไซส์ใหญ่ที่ต้นราคาหลายหมื่นหรือเป็นแสนก็มีนะครับ และราคาหลักพันก็มีนะครับ ราคาหลักพันหลักร้อยก็มีนะครับ แล้วแต่เราจะเลือก แต่ว่าก็ใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ นะ การปลูกนะครับการปลูกเดี๋ยวเราดูนะครับ การปลูกนะครับเราก็จะทำค้ำยันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดินนะครับ เวลาผมใช้ในการ จัดสวนหรือปลูกต้นไม้ ผมจะใช้ดินร่วนปนดินทรายนะครับเนี่ยดูดินในมือผมนะครับ อันนี้ก็เวลาเราเกลี่ยปรับดินมันจะเรียบดีนะครับ ดินร่วนปนดินทรายนะครับ มันจะแน่นมันจะทรุดตัวแบบไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ดินแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ค้ำยันนะครับ ต้นไม้ก็อยู่ตรงกลางนะครับแบบนี้นะครับ การใส่ค้ำยันก็เพื่อไม่ให้ต้นโยกโยนะครับผม สำหรับ การปลูกไม้ล้อมที่บ้านนะครับ ก็เวลาใครปลูกนะครับ ก็ซื้อไซส์ขนาดเนี้ยประมาณเนี้ยครับมาปลูกนะครับทรงพุ่มของเขาประมาณนี้ครับเขาก็จะนะครับ บังแดด ให้เรานิดหน่อยนะครับบังแดดให้เรานิดหน่อยนะครับ แต่ว่านะครับ ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับสำหรับลำดวนเขาจะโตช้าหน่อย แต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ แล้วก็ ที่ผมมารีวิวแนะนำต้นนี้นะครับ เพราะว่าก็อยู่ในหนึ่งหนังสือของผมเหมือนกันนะครับสำหรับต้นลำดวนนะในหนังสือเราก็จะมีรูปดอกอะไรให้ดูด้วยนะครับ ต้นลำดวนนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้รากไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ผลัดใบนะครับ และก็ที่มาแนะนำนะครับ หากใครที่บอกว่า โอ้อาจารย์เวลาปลูกไปนานๆต้นมันก็โตนะ ใช่ครับต้นมันโตแต่มันก็โตช้าและโตไม่มาก แต่ว่าบ้านเราถ้าหากพื้นที่แคบ เรากลัวว่าเขาจะใหญ่เกินไปนะครับ เราสามารถตัดแต่งทรงพุ่มเขาได้นะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้รากเขาไม่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ วิธีควบคุมการตัดแต่งกิ่ง ควบคุมทรงพุ่มนะครับ ก็สามารถที่จะปลูกให้ร่มเงาที่บ้านเราได้นะครับ นะครับ เวลาปลูกต้นไม้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใส่พวกสารรองก้นหลุมป้องกันกำจัดแมลงด้วยนะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ต้นลำดวนนะครับสำหรับบางคนก็เคยเห็นผมพูดถึงลำดวนแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมพามาดูลำดวนที่ อยู่หน้างานจริง ๆ แล้วก็เป็นไซส์ที่ผมว่าหลายๆ คนเข้าถึงได้ราคาไม่แพงนะครับ ต้นอยู่ที่ประมาณ 2-3 พันพันกว่า แล้วแต่คนจะอยู่ใกล้แหล่ง หรือบางคนอาจจะได้หลักร้อยมานะครับ ส่วนใหญ่ไม้พวกนี้เขาก็จะอยู่แหล่งแถวปราจีนบุรีอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ